เพื่อนๆนักกอล์ฟครับ ปี สองพันยี่สิบหก นี้ พี จี เอ ได้ออกกฎ หก ข้อใหม่นะครับที่สำคัญกับผู้เล่นกอล์ฟมากเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่ามีกฎอะไรบ้าง รับรองช่วยลดสกอร์ของเพื่อนๆแน่นอน กฎข้อแรกนะครับ หากโดนลูกโดยไม่ตั้งใจนับแค่ หนึ่ง stroke นะครับ จากเดิม สอง stroke เหลือเพียง หนึ่ง stroke นะครับผมกฎข้อนี้นะครับ ก็ทำมาเพื่อให้ผู้เล่นที่ไม่มีเจตนาที่จะโดนลูกจริงๆนะครับ โดนแค่ หนึ่ง stroke นะครับกฎข้อที่ สอง นะครับผม หากลูกบอลอยู่ในรอย divot หรือว่ารอยที่มี pitch mark นะครับ สามารถหยิบมา drop ได้เลยครับ กฎนี้มีประโยชน์มากครับสำหรับคนที่ตีลูกไปกลางแฟร์เวย์แล้วลูกดันไปฝังอยู่ที่ divot คนอื่น หรือว่ารอยที่มีอยู่ก่อนหน้าเรา กฎข้อที่ สาม นะครับ การตี โอ บี จะนับเฉพาะจาก teeing area นะครับ หรือการตีจากแท่นทีเท่านั้นนะครับ ถ้าตีออกจากแท่นทีออกไป โอ บี ถึงจะนับนะครับ ถ้าตีจากแฟร์เวย์หรือออกจากแท่นทีมาแล้ว จะไม่นับเป็น โอ บี นะครับ กฎข้อที่ สี่ นะครับ เราสามารถ free drop ได้จากสิ่งกีดขวางใกล้กรีนนะครับผม แล้วก็จากเดิมที่มีสปริงเกอร์สามารถ free drop ได้ ตอนนี้ถ้าเป็นรูขาไมโครโฟน หรือความเสียหายของสนามก็สามารถ free drop ได้ครับ กฎข้อที่ ห้า ครับ ในกรณีที่ไม้กอล์ฟชำรุดหรือเสียในระหว่างแข่งนะครับ นักกอล์ฟสามารถเปลี่ยนอุปกรณ์ได้ที่มาจากในถุงของตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นพวกโปรทัวร์นะครับ มีspare part ไม่ว่าจะเป็นหัวไม้หรือก้านนะครับผมในถุงตัวเองนะครับ เพื่อทำการเปลี่ยนในกรณีที่ชำรุดเท่านั้นนะครับ กฎข้อที่ หก นะครับ prefer lie หรือการขยับวางลูกใหม่นะครับ จากเดิม หนึ่ง club length นะครับ จะเหลือแค่หนึ่ง scorecard เท่านั้นนะครับผม เป็นยังไงครับเพื่อนๆ กติกาใหม่ของ พี จี เอ ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ รับรองเล่นสนุกแน่กับเพื่อนๆในก๊วน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ส่งต่อเลยนะครับ ส่วนใครยังพัตต์ไม่ลง มาเลยนะครับ วี ไอ พี Putter บางนากม สอง เรามีบริการฟรี fitting